สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการทำไปมาสอนเลยแล้วกันเนาะจะมาสอนการทำอันนี้กันเลยเย้นะคะ ก็เห็นว่าคลิปที่เราลงแกะพัสดุเนี่ย ยอดมันเยอะมากเลยนะการดูก็เลยเก็บเอาไว้อันนึงแล้วก็จะมาทำให้ดูกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเซตโดนัทนะคะ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะ ก็ข้างหลังจะมีการทำด้วยนะ ก็ไม่เคยเล่นเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ แกะตรงไหนแล้ว เออ แกะทางนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ตามจริงเราแกะไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาสกอตเทปเนี่ยมาแปะเพราะว่า แม่เรา ไม่ได้กลับมาเล่นนะ แม่เราทำงานนะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เสียงอาจจะไม่มีหน่อยนะคะ น่ารักอะ ถ้ามันเวฟด้วยก็ โอ้โห สวยแน่เลย นี่นะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ก็ถ้ามีคนมาคุยอะไรกับเราก็ต้องขอโทษด้วยนะ ขอโทษไปเลย โอเค มาตัดกันเลย นี่นะ มันก็จะมีลายเส้นให้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามานะคะ แป๊บหนึ่งโอเค ลูกวิ่งไปบอกยายเรานะว่าเรากำลังถ่ายคลิปอยู่กลัวยายเราจะมาแทรกนะ ก็อันนี้นะ น่ารัก โอเค ก็จะมีซองสีน้ำตาลนะ อันก็จะเป็นซองสีน้ำตาลหนึ่งอัน ซองสีเหลืองหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีช้อน คลิปนี้อาจจะยาวมากเลยเนาะ ก็จะมีท็อปปิ้งนะคะนี้ เป็นท็อปปิ้ง อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แสงมันเข้ามา แล้วก็จะมีซองสีแดงนะคะ ซองสีแดง แล้วก็มีอันนี้น้ำตาลอ่อนนะเมื่อกี้น้ำตาลเข้มใช่ไหม นี่ก็น้ำตาลอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นซองสีฟ้า นี่เป็นสีม่วงนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงวิปปิ้งครีมนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์นะคะ เราก็จะมาตัดกันเลย ตัดถ้วยกันเนาะ ไอ้ตรงที่ตวงน้ำนะคะ นี่อันที่หนึ่ง แล้วก็จะต้องตัดตัวนี้ออกมาด้วย มันอาจจะตัดยากนิดนึงนะ จะเสียเวลาที่การตัดนี่แหละ อาจจะตัดออกมาเยอะๆนิดนึงนะ โอเค ได้แล้วนะ เขาให้ตัดแล้วก็ตัดช่วงตรงนี้ด้วย นี่ นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ส่วนนะ จะมีอันที่หนึ่งก็จะเป็นที่ตวงน้ำ แล้วก็อันเนี้ยที่มีสองอันนะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็แม่พิมพ์ นะคะ เป็นพันเดลิงกับ เป็นประมาณเนี้ย นะ โอเคนะคะ วิธีที่หนึ่ง เราก็ ใส่น้ำลงไปในนี้นะ โอเค ใส่น้ำลงไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ <laughs> มันตักยากอ่ะ นะคะ ใส่ลงไปสัก หนึ่งช้อนมั้ง เออ นะแล้วก็ใส่ซอง สีนี้นะคะ สีเหลือง ลงไป ตัดนี้ก่อนดีกว่า นะ ใส่ลงไปเลย เออ มีกลิ่นด้วยอ่ะ นี่ อาจจะช้านิดนึงนะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ คน นี่ อาจจะคนนานหน่อยนะตรงเนี้ย ขอทำมันนี้นะ เดี๋ยวมันหก สองช้อนหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ค่อยเข้ากัน โอเค แล้วก็ คนไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ตอนนี้ แมวร้อง นะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มเข้าแล้วนะ ปั้นยากอ่ะ ขอเทลงในนี้แล้วกันเนาะ โอเค ขอคลุกเลย ล้างมือด้วยนะ เราทำในจานเลยอะเพราะว่ามันทำยากมาก ไม่รู้ว่าโดนัททำยากนะ ถ้ารู้ก็คงไม่ซื้อมา ก็ต้องไม่พูดนะตอนนี้ช่วงนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ โอเคก็ ปั้นนี้ได้สองลูกนะ โอเคได้ละ ขอล้างมือก่อนนะแป๊บนึง เราทำที่ห้องครัวนะคะ แล้วก็ ทำใส่ในนี้ เอ้ย ค่อยทำกันแล้วกัน เรามาทำซองสีน้ำตาลกันต่อนะคะ นี่ ใส่ลงไปเนาะ สามช้อนนะคะ หรือว่าให้มันเต็มเนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะต้องรีบทำแล้วนะ เพราะว่าคลิปมันนานมากละ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะ กลิ่นออกมาเลย โอเคก็คนเลยนะ รอแป๊บนึงนะคะ มันอาจจะนานมากเลยเนาะ นี่ ตอนนี้ก็แปดนาทีแล้ว รีบทำอยู่นะ อย่าเพิ่ง อาจจะเบื่อเนาะ อืม ได้แล้วนะ ก็ มาแบ่งนะ ให้เป็นสองลูกนะ เราต้องนวดบนจานนะคะ เราไม่ถนัด คือมันเล็กมากเลยประเด็น มีคนมา เพื่อนเรามานะ ก็ได้แล้วนะ ก็จะมีหมดสองสีนะคะ ก็จะมี สี นี่สองสีเลย เสร็จแล้วก็ เอามาใส่นะคะ เอาบ้าจริง ต่อไปนะคะ แล้วก็จะแม่พิมพ์เนี่ย แม่พิมพ์ เออ มาแบ่ง เอาเป็นสีน้ำตาลก่อนละกัน แป๊บหนึ่งนะ มือเปียก ก็ นี่ ก็ได้แล้วนะ เราเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก ก็ใส่ลงไปเลยนะ ที่แม่พิมพ์ที่เรา สีที่เราต้องการเลย อาจจะทำไม่ค่อยสวยนะ ก็ต้องขอโทษด้วย นี่นะ โอเคแล้วก็ดันออกมา ไม่รู้จะออกมายังไงนะเนี่ย ออกมายาก นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นะคะหนึ่งอัน ก็ ทำ พอนเดลิงอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ล้นนะคะล้น โอเค เมื่อกี้เราแอบกินนะ รสชาติยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกท้ายคลิป โอเค นี่นะ ก็ตอนนี้รีบทำสุดๆแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นสีขาว นี่ โอเค ได้แล้วนะ นี่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ มันเริ่มเหนียวมือละ เพราะว่า มันรสนมนะ นี่ โอ้ยากจริง โอเคนะ ก็ได้ละ ได้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ นี่ เป็นวงกลมแล้วก็พันเดลิงนะ ต่อไปนะคะ วิธีต่อไปแล้วก็เอาซองสีฟ้า ใส่ลงไปในช่องนี้ นี่ซองสีฟ้านี่แหละ ใส่ลงไปนะ ช่องเล็กมาก แล้วก็ใส่น้ำ หนึ่งมั้ง ใส่แล้วนะคะ แล้วก็คนจุ๊บปุ๊บ อืม ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะ โอเค เสร็จแล้ว เยิ้มเลยนะคะ เยิ้มเลย ต่อไปก็จะมาใช้ซองสีแดงกันต่อ นี่เลย ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำหนึ่งถ้วยเหมือนเดิม กลิ่นเหมือนไอ้ที่ว่าเป็นรสครีมไอติมเลย เหมือนมาก ต่อไปก็มาทำช็อกโกแลตกันต่อนะ ช็อกโกแลตก็ ทำในที่เดิมเลยนะ ไม่ได้ล้างนะ นี่ <laughs> ก็ใช้ซองสีน้ำตาลอันสุดท้ายนี่เลย เทลงไปนะ ไม่รู้ว่าที่ทำทำเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะ เราก็มั่วเอา โอเค อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต นี่นะคะ อุปกรณ์กลิ่นหอมมาก อุปกรณ์ก็ครบแล้วนะคะ แล้วก็ เอานี่ เอาไอ้พวก เอา เออ นี่แหละ ประมาณนี้มั้ง แล้วก็เอาช็อกโกแลตใส่ลงไป อยากกินแล้ว อืม เสร็จแล้วนะ ขอล้างช้อนแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ มานั่นกัน รูดเขานะคะ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะรูด แล้วก็ค่อยตัดนะ นี่ พอตัดเสร็จแล้วก็ปึ๊บ หลุด โอเค ได้แล้วมาทำกันดีกว่า อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ขอแกะดูหน่อย อ๋อ เป็นในนั้น เหมือนกับถั่วนะคะ นี่ ซองสีม่วง ก็ อยากทำแล้ว นี่นะ อาจจะทำไม่ค่อยสวยนะ ก็รู้ตัวนะ อ่าเยอะๆเยอะนะคะ ต่อไปมาทำสีนี้กันต่อ ใช้ซอสอันนี้บ้าง เดี๋ยวมันจะน้อยใจ ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันทำยังไง แต่ก็ work to เดาเอา นี่ แล้วก็เอาท็อปปิ้งไปโรยเลย อันนี้ง่ายๆนะคะ อันนี้รวมมิตร นี่เราก็ใส่ลงไปเลยมั่วๆเอา นี่ เสร็จแล้ว <laughs> มั่วมาก ก็ ถุงนี้นะ ก็เขาให้ ตัดมั้ง ตัดเลย ตัดไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นถาดที่วางมั้ง เสร็จแล้วโดนัทเซตมินิโดนัท นี่นะคะก็จะเป็นมินิโดนัทเนาะ ก็เดี๋ยวจะมากินให้ดู นี่นี่นี่ หน้าก็